เพื่อนๆคะเราไม่ได้พูดเรื่องว่านกันมานาน วันนี้เราจะพาไปดูว่านค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าว่านธรณีเย็นค่ะ ไปทำความรู้จักว่านธรณีเย็นกันค่ะ เป็นที่แน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงว่านก็ต้องมากับความเชื่อค่ะ ว่านธรณีเย็นของเราก็หนีไม่พ้นความเชื่อค่ะ ตามความเชื่อเลยนะคะ ว่านธรณีเย็นปลูกแล้วจะทำให้จิตใจสงบเยือกเย็น รวมไปถึงความเป็นอยู่ ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับชื่อว่านธรณีเย็นค่ะ ในด้านเมตตามหานิยม จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยใกล้บริเวณที่ปลูกว่าน เกิดความรักสามัคคีรักใคร่ปองดอง ในทางไสยศาสตร์ หมอไสยศาสตร์ก็จะใช้ว่านธรณีเย็นทั้ง 5 แช่ในน้ำมันจันทร์เพื่อให้เกิดเมตตา ปลุกเสกนำไปป้ายหรือดีดใส่คนที่ตนรักเป็นความเชื่อนะคะ หามาปลูกกันนะคะว่านธรณีเย็นค่ะ